ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ลงพื้นที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะเยี่ยมให้กำลังใจทหารนาวิกโยธินที่รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดค่ะพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของกำลังพลและการรักษาอธิปไตยของประเทศค่ะ ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนโดยมีพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเมืองจันทบุรีคณะแพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระปกเกล้าและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมให้การต้อนรับเมื่อเดินทางมาถึงโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะนายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมจ่าเอกเทิดพงศ์ผมนาราสังกัดกองพันทหารช่างกองพลนาวิกโยธินซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจในพื้นที่บ้านหนองรีบ้านสามหลังที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถามอาการอย่างใกล้ชิดและพูดคุยให้กำลังใจพร้อมกับรับฟังรายงานการดูแลรักษาจากทีมแพทย์และมอบกระเช้าเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวภายหลังการเยี่ยมนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับการรักษาอย่างเต็มที่และมีอาการปลอดภัยแล้วรัฐบาลให้ความห่วงใยกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติพร้อมย้ำถึงความจำเป็นในการเร่งเสริมสร้างความมั่นคงและการรักษาอธิปไตยในพื้นที่ชายแดนโดยยึดความปลอดภัยของประชาชนและทหารไทยเป็นสำคัญสูงสุดค่ะ
ให้กับเขา มาโดยตลอดและให้กับทหารทุกคนที่สู้รบปกป้องแผ่นดินอยู่นะครับ บางคนโชคไม่ดี ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ โดนทำร้ายอย่างอย่างไรเนี่ย นี่คือขาที่แปดอย่างที่ผมบอกถ้าทำ ทำแบบนี้โอกาสที่จะมา บอกเสร็จแล้วก็เลิกแล้วต่อกันก็คงคงคง คงไม่ใช่แล้วล่ะนะ นี่มันเป็นการ การละลาบละล้วงการ ไม่เคารพ สิทธิของ บูรณภาพแห่งแห่งดินแดนของของประเทศเรานะครับ เขาก็ต้อง เราก็ต้องทำอะไรให้เขาได้ยินบ้าง ทหารกองทัพก็จะต้องเร่งดำเนินการ สถาปนา อธิปไตยสถาปนาความมั่นคงในทุกๆเขต ที่เป็นเป้าหมาย โดยเร็วที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเกรงหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนแล้ว ตอนนี้ต้องรักษาคนไทยรักษา ชีวิตลูกน้องของพวกเราเองก็คือทหารทั้งหลาย ไม่มีช้อยอื่นแล้วครับนะครับ